เปรียบเทียบ iPad Air ห้า กับ iPad mini หก นะครับ ตัวไหนเหมาะกับคุณมากกว่ากันครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어.
ตอนนี้ Apple ก็ประกาศนะครับ เปิดตัว iPad Air ห้า ออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะฮะ หาจับจองกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เลยมีคำถามขึ้นมาหลายคนว่าระหว่าง Air ห้า เนี่ยนะครับกับ iPad mini หก เนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากัน ราคามันต่างกันยังไง สเปคมันเป็นยังไง ซึ่งสเปคมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยสเปคแบบคร่าวๆนะ ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ ว่ามันใกล้เคียงกันแค่ไหน แล้วตัวไหนมันจะเหมาะกับคุณมากกว่ากันนะครับ เอาเรื่องแรกเลยนะฮะ ขนาดหน้าจอนะครับ iPad Air ห้า เนี่ยนะครับ มีขนาดหน้าจอ สิบจุดเก้า นิ้วนะฮะ ส่วนนะครับ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับ มีขนาดหน้าจอ แปดจุดสาม นิ้วนะฮะ ก็ต่างกันพอสมควรนะ เพราะว่าโอเคแน่นอนมันเป็น iPad mini นะครับ ส่วนการแสดงผลตอบรับก็ยังเป็น True Tone เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ จอภาพเป็น Liquid Retina เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวที่แตกต่างกันและเห็นผลมากที่สุดก็คือตัวเรื่องของชิปนั่นเองนะครับ iPad Air ห้า นะครับ เป็นชิป เอ็ม วัน แล้วซึ่งเราคงจะทราบอยู่แล้วว่าชิป เอ็ม วัน เนี่ยมันแรงมากเลย เป็นชิปเดียวกับที่เขาใช้อยู่ใน iPad Pro เลยนะครับ ส่วน iPad mini หก นะครับ ก็เป็นชิป เอ สิบห้า Bionic นะครับ ซึ่งชิป เอ สิบห้า Bionic เนี่ยก็เป็นชิปใหม่นะฮะที่แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่น้อยหน้ากันนะฮะ แต่ว่าแน่นอน เอ็ม วัน ก็เป็นชิปแบบรุ่นพี่กว่าเยอะนะครับ แล้วก็ความจุนะฮะ พูดถึงพูดถึงเรื่องความจุนะฮะ ความจุสูงสุดนี่ก็ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่ากันนะครับ ส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ก็กล้อง wide angle นะครับ ก็ได้ความละเอียด สิบสอง เมกะพิกเซลเท่ากันนะครับ กล้องหน้าก็ สิบสอง เมกะพิกเซลเท่ากันนะครับ ช่องต่อรับสัญญาณก็เป็น ยู เอส บี ซี เหมือนกันนะครับ รับสัญญาณ ห้าจี เช่นเดียวกัน ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ สอง เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าการใช้งานกับอุปกรณ์เชื่อมต่อพวกคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ก็คือ iPad mini เนี่ยก็ใช้ได้กับคีย์บอร์ดที่เป็น Bluetooth นะครับ แต่ว่า iPad Air ห้า นะครับใช้งานกับ Magic Keyboard แล้วก็พวก Smart Keyboard Folio อะไรพวกนี้ได้นะครับ คราวนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าเอ้ยมันต่างกันแค่นิดเดียวเอง คราวนี้ลองมาดูราคาราคามันต่างกันขนาดไหนนะฮะ ลองมาเปรียบเทียบกัน สมมติว่าตัวรุ่นเล็กสุดเลยนะฮะ ตัว หกสิบสี่ กิกนะครับ iPad Air ห้า นี่ขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท ส่วน iPad mini นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาต่างกันอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทกับสเปคที่ต่างกันอ่ะเด่นๆเลยอ่ะเด่นๆจริงๆมีแค่สองจุดนะ ถ้าถามผมนะครับ ก็คือเรื่องของจอนะครับ จอแน่นอน iPad Air ห้า มันก็จะใหญ่กว่า เพราะอีกตัวเป็นรุ่น mini นะครับ สิบจุดเก้า นิ้วกับ แปดจุดสาม นิ้วนะฮะ จอต่างกัน แล้วก็ความแรงของชิป เป็น เอ็ม วัน กับ เอ สิบห้า แล้วนะครับ อ่า คราวนี้คุณคิดว่าตัวไหนอ่ะมันจะเหมาะกับคุณมากกว่ากันใช่ไหมครับ อ่า ผมมี ผมมีข้อคิดส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผม มันมีอย่างนี้ก็คือว่า iPad mini เนี่ย โอเค เราไม่พูดถึงเรื่องที่ไม่ดีกับเรื่องที่ดีของเขาแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเอาที่เปรียบเทียบกันสองจุดนะฮะ ถ้าส่วนตัวผมราคาต่างกันแค่นี้ผมเลือก Air ห้า นะ เพราะว่าความแรงแรงกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่กว่า ผมส่วนตัวผมใช้ชอบใช้หน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราบางทีเราเราทำงาน video production เราไปใช้เป็นมอนิเตอร์ หรือว่าใช้ตัดต่ออะไรพวกนี้มันก็จะสะดวก แต่ถ้าคุณที่ไม่ได้ทำงานแบบนี้ แล้วก็นี้จอเล็กกระทัดรัดแบบใส่พกพาใส่กระเป๋าอะไรง่ายๆเนี่ยมินิก็อาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่านะนะครับ แต่สำหรับราคา สามพัน ต่างกันประมาณ สามพัน กว่าบาทอะไรประมาณแถวๆเนี้ย นะครับ คุณคิดว่าตัวไหนมันมันเหมาะ กับการใช้งานมากกว่ากันนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้ หรือว่าจะจำข้ามจาก Air ห้า ไปเป็น iPad Pro เลยดีนะครับ ก็เป็นอย่างที่คาดการณ์นะครับ ก็คือว่า iPad Air ห้า นี่ขยายเหมือนเป็นรุ่นพี่ของ iPad mini ราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ ศักยภาพดีขึ้นกว่ากันแค่นิดเดียวเองที่เหลือคล้ายกันมากเลยนะครับคุณชอบตัวไหนทักทายคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ส่วนคุณที่ชอบวิดีโอเกี่ยวกับงาน video production อะไรพวกนี้นะครับ ผมมี playlist นะ มีมี playlist อยู่ที่สอนตัดต่อสอนถ่ายภาพสอน ใช้กล้องอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ คุณ subscribe ไว้แล้วคุณเข้าไปเลือกดูใน playlist ได้ว่าคุณชอบเรื่องอะไร คุณก็ไปดูเฉพาะ playlist นั้นๆ ไม่ต้องมาดูเรื่องอื่นๆที่คุณไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ กดไลค์ใช้เวลานิดเดียวนะครับ กดปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าชอบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทักทายคอมเมนต์เข้ามาแนะนำเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.